ถึงเรื่องคดีน้อง แม่สาก็มั่นใจละค่ะศาลชั้นต้นก็ลงแล้วยี่สิบปีไม่น้อยนะคะยี่สิบปีไม่น้อยนะ ทีนี้ อ่า สิ่งที่เรายื่นอุทธรณ์แม่สาก็รู้ว่ายื่นอุทธรณ์เกี่ยวกับอะไร พี่จีรเนตรสวัสดีค่ะยื่นอุทธรณ์เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะ น่าจะ ยืนสองแปดแปดนะเราจะร้องขอให้ยืนสองแปดแปดใช้คำว่าร้องขอไหมหรือว่าใช้คำว่า แย้งอุทธรณ์นะ จำเลยเขาอุทธรณ์ เราคือแย้งอุทธรณ์ใช่ไหมคะ ของเราต้องเรียกว่าแย้งอุทธรณ์ใช่ไหม หรือว่าต้องใช้คำว่า จำเลยอุทธรณ์เราก็อุทธรณ์เหมือนกัน นะจำเลยอุทธรณ์เราก็อุทธรณ์เหมือนกัน ในสิ่งที่ศาลตัดสินนะ ฝั่งเราเห็นว่าตรงไหนที่เราสามารถที่จะเรียกร้องได้อีกเราก็เรียกร้องนะ เราอุทธรณ์เขาก็อุทธรณ์ใช่เราเห็นว่าศาลชั้นต้นตัดสินแล้วเราเคารพศาลแต่เรารู้สึกว่ามันมีอะไรที่เรายังเรียกร้องได้อีกจากหลักฐานนั้นนั้นนี้นี้จากพยานนั้นนั้นนี้นี้จากเนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างที่รวมกันแล้วอยู่ในศาลชั้นต้นเราเห็นว่าเรายังจะร้องอุทธรณ์ได้อีกเราขออะไรได้อีกเราขอเลยนะสิ่งที่เราขอก็คือ ขอสองแปดแปดกลับคืนมา จำเลยที่สอง อัยการมีความเห็นว่ายังไงขอให้เขากลับมานั่งที่เดิม จากหลักฐาน อ๋อแล้วค่อยอ่านค่ะแม่สาขอคุยเรื่องนี้ก่อนนะเห็นอยู่ค่ะเห็นอยู่เห็นอยู่ขอคุยเรื่องนี้ก่อนได้ไหมมันจะขาดตอนอะนะ แม่สาก็อ่านไลน์ของป้าเดต้าอยู่ค่ะอ่านอยู่อ่านอยู่เห็นอยู่ค่ะพี่แจ็คกี้สวัสดีค่ะ นะ จากศาลชั้นต้น จากศาลชั้นต้นเราเห็นอะไรมาหลายอย่างแล้วในชั้นอุทธรณ์เราสามารถที่จะขออะไรได้อีกเราคิดว่าเราขออะไรได้อีกเราขอไปเลยค่ะเขาก็สู้สามศาลเราก็สู้สามศาลเหมือนกัน นะ เขาสู้สามศาลเราก็สู้สามศาลเหมือนกันสามศาลไม่ได้มีไว้เพื่อให้จำเลยได้พิสูจน์ตัวเองเพียงแค่ฝ่ายเดียวแต่สามศาล ก็ให้โอกาสโจทก์ได้พิสูจน์สิ่งที่โจทก์ร้องขอเหมือนกันนะ สามศาลไม่ได้มีไว้เพื่อจำเลยเพียงฝ่ายเดียวแล้วก็ไม่ได้มีไว้เพื่อโจทก์เพียงฝ่ายเดียวนะสามศาลเนี่ย มีไว้ให้ เพื่อความยุติธรรมทั้งสองฝ่ายได้สู้กันค่ะ จำเลยเห็นว่าอะไรที่มันไม่ยุติธรรมสำหรับเขาเขาก็เรียกร้องไปชั้นที่หนึ่งชั้นต้นเนี่ย นะ ศาลชั้นต้นที่โจทยื่นฟ้องว่าเขา ทำความผิดในข้อหาสองแปดแปด นะ เจตนาฆ่าโดยเล็งเห็นผล จำเลยเขาเห็นว่าเขาไม่ได้ทำเขาอยากพิสูจน์ให้ศาลเห็นว่าเขาไม่ได้ทำแต่เขาสู้แล้วเขาพยายามพิสูจน์แล้ว แต่ศาลเห็นว่าเขาทำแต่ไม่เจตนาไม่ถึงสองแปดแปด ทีนี้โจทก์ ยังเห็นว่ามันไปสองแปดแปดได้มันคือสองแปดแปดมันคือเจตนาในศาลชั้นอุทธรณ์โจทก์เขาก็ต้องยกอันนี้ขึ้นมาเจตนาเพราะอะไรเจตนายังไงเห็นได้จากหลักฐานตรงนี้เห็นได้จากพยานอันนี้นะจากพยานคนนี้จากหลักฐานชิ้นนั้นชิ้นนี้ชิ้นนี้ชิ้นนี้รวมแล้วเขายังเจตนาอยู่โจทก์ยังเห็นว่าเนี่ยนะจำเลยเขาคือเจตนาจริงๆยกมาได้จากเนี่ยที่ศาลมองข้ามไปตรงนี้เปาะนี้เปาะนี้เปาะนี้ที่ศาลชั้นต้นเราได้เบิกความกันไปแล้วทั้งพยานทั้งหลักฐานนะโจทก์เขาก็ต้องเก็บมาอีกว่าทนายสมเกียรติสวัสดีค่ะเออใช่ค่ะทนายสมเกียรติถูกนะอันไหนที่เรารู้สึกว่าศาลมองข้ามความสำคัญตรงนี้ไปโจทก์เขาจะหยิบขึ้นมาค่ะอัยการเขาจะหยิบขึ้นมาว่ามันยังเป็นสองแปดแปดได้หลักฐานคืออันนี้ไงพยานคืออันนี้ไงมาประกอบกันเนี่ยมันเป็นสองแปดแปดได้เราต้องไปเก็บมาไปหยิบมาไปหยิบมาเอามาทำให้ศาลดูอีกทีว่าตรงนี้ไงที่มันเป็นสองแปดแปดที่มันคือเจตนานะที่อยู่ในชั้นต้นนี่แหละค่ะที่เราเอาไปนำเสนอแล้วในชั้นต้นนี่แหละนะศาลท่านอาจจะมองแบบตรงนี้น้อยไปเราต้องยกขึ้นมาจากทีนี้เราจะสู้กันด้วยตัวหนังสือสู้กันด้วยวาทะที่เป็นตัวหนังสือนะการบรรยายที่เป็นตัวหนังสือเราสู้กันตรงนี้บรรยายยังไงให้ศาลเห็นว่าสิ่งที่เราพยายามจะนำเสนอมันเป็นไปได้ต้องบรรยายยังไงนะเอาอันนี้มาเชื่อมกับอันนี้นะจากหลักฐานที่เบิกความไปแล้วที่ให้ศาลที่ศาลได้เห็นแล้วในศาลชั้นต้นจากพยานที่ศาลได้ฟังเบิกความไปแล้วในศาลชั้นต้นทุกอย่างมันอยู่ในศาลชั้นต้นแล้วแต่เราจะหยิบมันมาอีกครั้งหนึ่งเน้นน้ำหนักลงไปให้ศาลเห็นว่านี่ไงสองแปดแปดมันอยู่ตรงนี้ไงนี่ไงของจำเลยที่สองมันอยู่ตรงนี้ไงนะแล้วเขาจะสู้ได้ไหมเขาจะสู้เราตรงนี้ได้ไหมในชั้นอุทธรณ์โจทก์เขาต้องหยิบขึ้นมาให้ศาลเห็นให้ได้ว่านี่ไงที่เรานำเสนอไปแล้วแต่ศาลอาจจะมองตรงนี้ด้อยไปอาจจะเห็นตรงนี้มันมันด้อยลงมันน้อยลงแต่เราจะพยายามให้ทำให้ศาลเห็นว่าตรงนี้มันสำคัญมากนะที่มันเป็นสองแปดแปดได้เพราะอะไรมันมีตรงนี้ไงที่เบิกความไปแล้วมีพยานเบิกความไปแล้วมันมีตรงนี้ไงที่เป็นหลักฐานอยู่ตรงนี้มีหลักฐานอยู่ตรงนี้นี่ไงทั้งหมดเนี่ยมันคือสองแปดแปดมันคือเจตนาแต่เบื้องต้นเรามีชัยไปแล้วกว่าครึ่งก็คือศาลเห็นแล้วว่าน้องถูกจำเลยทำให้เสียชีวิตจริงไม่ว่าจะเจตนาหรือไม่เจตนาศาลเชื่อแล้วว่าน้องเสียชีวิตโดยจำเลยคนนี้จริงๆนะที่เหลือก็ไม่มีอะไรต้องเครียดที่โจทก์พยายามจะดึงขึ้นมาก็คือสองแปดแปดจะดึงให้เห็นว่านี่คือเจตนานะแต่ศาลเชื่อแล้วว่าเขาเป็นคนทำ ยี่สิบปีไม่น้อย ส่วนค่าสินไหมนะคะ ส่วนค่าสินไหม จะได้มากจะได้น้อย นะ เราเป็นเรามีสิทธิ์ที่ควรได้ สิทธิ์เราก็คือควรได้ จะได้มากจะได้น้อยแม่สาเคารพศาลค่ะ ไม่ได้เรียกร้องจนเกินเหตุนะ เราผู้เลี้ยงดูผู้ให้กำเนิดน้องมา เราควรได้เราเรียกตามสิทธิ์ ทีนี้ เอ่อ เราพอใจ ในส่วนของคดียังไง เราพอใจที่ศาล ตัดสินแล้วว่าคนนี้มีความผิดทำให้เด็กคนหนึ่งเสียชีวิตจริง เขามีความผิดจริง นี่คือสิ่งที่สาวิตรีค้นหาและต้องการ สิ่งที่สาวิตรีหามาตลอด ก็คือใครที่ทำให้น้องเสียชีวิตไปเสียชีวิตบนเขานะ ใครที่ทำให้ชมพู่ ถึงแก่ชีวิต เพียงแค่สามขวบ หมดโอกาสที่จะเรียกร้องหาพ่อแม่ คงไม่ต้องบรรยายว่าก่อนที่จะหมดลม เขาจะต้องเจออะไรผ่านอะไรมามาก ที่สาวิตรียังยืนอยู่ตรงนี้ ยังตามหายังขึ้นศาล นะ ทุกอย่าง ไม่ใช่แค่เพื่อ ต้องใช้คำว่าไม่ใช่แค่เพื่อสินไหมทดแทนนะ สินไหมทดแทน ลูกเราเสียไปแล้ว เราเรียกร้องตามสิทธิ์ค่ะ คำคงเข้าใจคำว่าตามสิทธิ์นะคะ เรามีสิทธิ์เรียกร้อง นะ แต่สิ่งความจริงที่ตามหาก็คือ ตัวฆาตกรค่ะ นะ ตัวฆาตกรที่ทำให้ลูกเราถึงแก่ชีวิตโดยไม่ได้ล่ำลาเลย แล้วในศาลชั้นต้น เราตามเจอแล้ว แล้วยังต้องสู้ในศาลอุทธรณ์ เราสู้ตามหลักฐาน สู้ตามพยาน ไม่ใช่สู้เพราะยัดเยียด นะ ไม่ได้สู้เพราะความโกรธเกลียดเครียดแค้น ไม่ได้สู้คดีกัน เพราะเรามีความแค้นส่วนตัว ถึงต้องไปยัดเยียดให้เขาต้องเป็นฆาตกรให้ได้ ไม่ใช่ แต่เราสู้ตามหลักฐานที่ตำรวจที่เป็นคนกลางหามาค่ะ หลักฐานทั้งหมด ตำรวจที่เป็นคนกลางที่ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับ โจทก์ร่วม ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับจำเลย เขาเป็นคนกลางที่ไม่ได้อะไรจากผู้สูญเสีย ไม่ได้อะไรจากจำเลยนะ เขาเป็นคนกลาง ทำงานตรงไปตรงมา อะไรที่เขาหาได้ หลักฐานที่เขาหาได้ได้มาจากไหน พยานที่เขาหาได้ได้มาจากไหน พยานถูกว่าจ้างหรือไม่ พยานคดีนี้เป็นพยานที่เอาจริงๆนะ มีน้ำหนักมากๆนะคะ พยานหลายคนมาก ยิ่งพยานเยอะ การ control พยานยากไหมคะ นะ พยานที่ได้มาหลายปาก เขาขึ้นเบิกความด้วยตัวของเขาเองนะ เขาพูดจากสิ่งที่เขารู้เขาเห็นเอง โดยที่ไม่ต้องไป control พยานหลายปากให้การ นะพยานหลายปากให้การยึดโยงกันเชื่อมโยงกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันโดยไม่ได้นัดหมายนะพยานแต่ละปากไม่ใช่เข้าห้องประชุมแล้วเออเธอต้องพูดอย่างนั้นเธอต้องพูดอย่างนี้พยานแต่ละปากที่ได้มาได้จากการสืบสวนสอบสวนนะทีละคนทีละคนที่ให้การโดยไม่ได้นัดไม่ได้นัดหมายกันแต่เชื่อมโยงกันเข้าใจไหม พยาน ให้การให้ปากคำเชื่อมโยงกับพยานคนอื่นโดยที่ไม่ได้นัดหมายกันแต่ให้การเชื่อมโยงกัน ที่เป็นประโยชน์กับคดี และมีพยานบางปาก ที่ ให้การก็จริง แต่ไม่ได้เชื่อมโยง ที่ทำให้คดีมีประโยชน์นะไม่ได้เชื่อมโยงให้ประโยชน์ต่อคดีไม่ได้เชื่อมโยงเอื้อประโยชน์ต่อคดีคุณได้รับ คุณได้ได้ไปสอบปากคำก็จริงคุณได้เป็นคนไปให้ปากคำก็จริงนะคุณให้ปากคำในฐานะพยานเพราะอะไรคะเพราะตำรวจเรียกไปสอบปากคำคุณได้ได้ให้ปากคำได้สอบปากคำจริงแต่ การให้การของคุณไม่ได้เป็นประโยชน์กับคดี คุณเข้าใจไหมคะ นะคุณบางคนคุณบางคน ไปสอบปากคำไปให้ตำรวจสอบปากคำก็จริงคุณไปให้การก็จริง คุณให้การแต่คำให้การของคุณ ไม่ได้เป็นประโยชน์กับคดี คุณเข้าใจตรงนี้ไหมแยกแยกด้วยนะถ้าใครที่ยังไม่เข้าใจแยกด้วยนะ คุณให้การจริงแต่ไม่ได้เป็นประโยชน์กับคดีชมพู่ มันคนละส่วนกันนะคนให้ปากคำเนี่ย มีเกือบพันคน คนที่ถูกสอบปากคำมีถ้าจำไม่ผิดก็คือเก้าร้อยกว่าคนเลย แต่ขึ้นศาลกี่คนคะ ทำไมคุณไม่ได้ขึ้นศาลทำไมคุณไม่ได้เป็นพยานที่สำคัญ นะ คุณเป็นคนใกล้ชิดครอบครัวคดีชมพู่ก็จริง แต่ ไม่ได้มีประโยชน์กับคดีคุณไม่ได้มีความสำคัญตรงนั้นนะ คุณเข้าใจคำว่าสำคัญมากสำคัญน้อยและไม่สำคัญเลยไหม นะไม่สำคัญเลยสำคัญน้อยสำคัญมากเราต้องจัดกลุ่มด้วยนะ นะ แล้วในศาลไม่ใช่พื้นที่วิ่งเล่นไม่ใช่ใครก็จะไปวิ่งเล่นได้ไม่ใช่ใครอยากเข้าไปพูดเข้าไปอะไรก็ได้นะสำคัญมาก สำคัญน้อย ไม่สำคัญเลย นะ พยานที่ขึ้นชื่อว่าพยานที่เซ็นในคำให้การของตัวเองทุกคนจะได้เซ็นในชั้นตำรวจว่าเป็นพยานค่ะทุกคนจะได้เซ็นในชั้นตำรวจว่าเป็นพยานนะ เพราะตอนนั้นไม่มีใครเป็นจำเลย ในชั้นตำรวจไม่มีใครเป็นจำเลย ตำรวจเป็นเพียงผู้สอบปากคำนะคะ ตำรวจเป็นผู้สอบปากคำทำงานตรงไปตรงมาให้ความยุติธรรมกับทุกๆคน เขาสอบปากคำแต่ละคนแต่ละปากได้อะไรมารวบรวมเป็นสำนวน ส่งให้อัยการ อัยการเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมาย อัยการจะกรองว่าใครเป็นยังไง แต่ละคนให้การให้การเป็นยังไงยังไง เชื่อมโยงกันกับอะไรกับใครกับใครยังไงนะ อัยการจะเป็นผู้กรองเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมาย คนนี้เชื่อมกับคนนี้หรือเปล่า คนนี้เชื่อมไปตรงนั้น คนนั้นเชื่อมไปตรงนี้ คนนี้มีพิรุธยังไงยังไง ตำรวจคือผู้รวบรวมมาส่งที่อัยการ อัยการเป็นผู้พิจารณานะ แล้วอัยการจะเป็นคนที่รวบรวมแล้วก็ส่งฟ้องนะ อัยการเป็นผู้รวบรวม ใครที่เป็นผู้เกี่ยวข้องจะส่งฟ้องใคร คืออัยการส่งฟ้องนะ ขอหมายศาลต่างๆ นั่นแหละค่ะ คือแม่สาอาจจะเรียบเรียงไม่ถูกซะทีเดียวนะ อาจจะเรียบเรียงขั้นตอนไม่ถูกซะทีเดียว แต่แม่สาเข้าใจระบบ เข้าใจระบบเลย ไม่ใช่ว่าทุกคนที่ผ่านการให้ปากคำแล้วต้องได้วิ่งขึ้นศาล ไม่ใช่ทุกคนที่ใกล้ชิดกับชมพู่แล้วจะต้องไปขึ้นศาล ต้องเป็นพยานปากเอก ไม่นะ พยานปากเอกต้องมีความสำคัญที่สามารถที่จะเชื่อมตัวผู้กระทำความผิดกับหลักฐาน เชื่อมกันโดยที่ไม่ได้นัดหมาย ไม่ได้ control นะ ไม่มีใคร control ไม่ได้นัดหมาย พยานปากเอกสามารถที่จะให้การกับตำรวจแล้ว มันเชื่อมกับหลักฐานที่ตำรวจหามาโดยที่พยานเขาไม่ได้รู้เลยนะ นี่คือพยานปากเอก คำให้การของพยานปากเอก สามารถเชื่อมกับหลักฐานที่ตำรวจได้มา โดยไม่ได้นัดหมายนะ โดยที่ตัวพยานก็ไม่รู้ว่าคำพูดของตัวเองไปเชื่อมกับใครอะไรยังไงหรือเปล่า นี่คือพยานปากเอก เราเรียกเขาว่าพยานปากเอก ไม่ใช่พยานที่เลี้ยงน้องมา ไม่ใช่พยานที่ใกล้ชิดกับน้องแล้วคือพยานปากเอก พยานปากเอกคือสำคัญกับคดี ไม่ใช่สำคัญกับครอบครัวนะ พยานปากเอกไม่ใช่พยานที่สำคัญกับครอบครัว ไม่ใช่พยานที่สำคัญกับชมพู่ แต่เป็นพยานที่สำคัญกับคดี คดีฆาตกรรมอะค่ะ นะ พยานที่สำคัญกับคดี คือพยาน พยานที่กับเนื้อคดีอะ ไม่ใช่คนสำคัญของชมพู่และเป็นพยานปากเอกเลยนะคะ นะ พยานที่สำคัญกับคดีเขาเรียกพยานกับปากเอก แต่มันไม่จำเป็นต้องว่าเป็นพยานที่สำคัญกับชมพู่ ไม่ใช่เป็นพยานที่เป็นคนสำคัญของคนตายนะ สาวิตรีเป็นพยานแต่เป็นพยานปากเอกไหม อาจจะไม่ใช่ อาจจะไม่ใช่ซะทีเดียวนะ สาวิตรีเป็นแม่ของชมพู่ เป็นพยานปากเอกไหม อาจจะไม่ใช่ซะทีเดียว ทำไมต้องเบิกความมากกว่าใครเพื่อน เพราะเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผูกพันกับผู้ตายมากที่สุดแล้วเป็นผู้ปกครองของผู้ตาย ผู้ตายเป็นเด็กค่ะ นะคนเสียชีวิตเป็นเด็กเพราะฉะนั้นคนที่ น่าเชื่อถือแล้วก็รู้พฤติกรรมของเด็กอะไรยังไงยังไงมากที่สุดก็คือสาวิตรีคือผู้ปกครองนะ เล่าเรื่องราวทุกอย่างเหมือนกันทุกครั้งแม้ว่าจะผ่านมาสามปีนะขึ้นศาลสามปีแล้วขึ้นศาลปีหกสามหกสี่หกห้านะเริ่มขึ้นศาลปีหกห้าหกสามหกสี่หกห้าขึ้นศาลก็คือเอ่อ มิถุนาหกห้าปากแรกคือสาวิตรี นะ ทำไมถึงได้เบิกความมากที่สุดสามวันเต็ม เป็นพยานปากเอกไหมอาจจะไม่ถือเป็นพยานปากเอกแต่เป็นพยานที่สำคัญ มาก นะพยานปากเอก ที่ทำให้คดีมันเดินไปได้จริงๆ ที่ เบิกความแล้วเชื่อมกับหลักฐาน อาจจะไม่ใช่สาวิตรีนะ พยานปากเอกที่เบิกความแล้วเชื่อมกับหลักฐานอาจจะไม่ใช่สาวิตรี นะพ่อแบมเป็นพยานปากเอกไหม หรือมีใครที่เป็นพยานปากเอกที่สำคัญมากกว่าพ่อแบมอีกไหม คนที่ขึ้นเบิกความไม่ว่าจะเป็นเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ นักวิชาการ นะ นักวิชาการถือเป็นพยานปากเอกนะคะนักวิชาการถือเป็นพยานปากเอกนะผู้ที่พิสูจน์เส้นผมเส้นผมได้มายังไงเขามีหน้าที่พิสูจน์เส้นผมโดยที่ไม่ได้สนใจแล้วก็ไม่รู้เลยว่าเส้นผมนี้คือเส้นผมใครได้มายังไงเขาไม่รู้แต่เขาเป็นพยานปากเอกเพราะเขามีความเชี่ยวชาญเขาพิสูจน์นะ ทำให้ความกระจ่างที่ตำรวจรวบรวมมาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคลายสงสัยลง เขาเป็นพยานปากเอกไหมล่ะเขาจำเป็นต้องเลี้ยงน้องชมพู่ไหมไม่ค่ะ แต่เขาคือผู้คลายปริศนา เขาคือผู้คลายปม นะ พยานปากเอกต้องเห็นอุ้มฆ่าไหม ต้องเห็นเหตุการณ์ที่ คดีนี้เป็นคดีที่ไม่มีประจักษ์พยานเพราะฉะนั้นพยานจะเยอะแล้วคิดดูว่าการที่อัยการสามารถที่จะจับตัวพยานแต่ละคนที่ยึดโยงเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันจนทำให้คดีมันเดินไปได้เนี่ยอัยการต้องเก่งแค่ไหน นะอัยการต้องเก่งแค่ไหน อ่านสำนวนทุกหน้าที่ตำรวจรวบรวมมาดูพยานแต่ละปากแต่ละปากแต่ละปากเหมือนอ่านซีรีส์คนนี้ให้การแบบนี้ให้การแบบนี้ให้การแบบนี้แยก คนไหนสำคัญคนไหนที่ยึดโยงกับเอ่อยึดโยงกับคนนู้นคนนู้นยึดโยงกับคนนี้แล้วมาผูกกับพยานมาผูกกับหลักฐานที่ตำรวจได้มา หลักฐานที่ตำรวจได้มามีกี่ชิ้นมีกี่อย่างอันไหนที่มันยึดโยงกับอันไหนอันไหนที่คือสำคัญอันไหนคือจุดไคลแม็กซ์นะ อัยการต้องเยี่ยมมากๆแล้ว การ control พยานจำนวนมากนี่นะ มันยากไหมคิดว่า ทำไมจำเลยถึงเอาพยานขึ้นน้อย นะพยานแก้ต่างกับพยานที่ถูกผ่านการสอบสวนมาแล้วนะคะมันยากนะ